สวัสดีครับ ช่างจ้า A&T Car Accessories สมุทรสาครครับ วันนี้ผมอยู่ในรถยนต์นะครับ All New D-Max นะฮะ D-Max Mu X นะครับ ที่ได้จอ 9 นิ้วตรงรุ่นแบบนี้มานะฮะ เป็นจอติดรถมาที่มี Navigator นะครับ เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ หรือปี 2020 จอ 7 นิ้วนะครับ ก็ยังสามารถต่อกล่องนะครับ เพื่อดู YouTube ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นกล่อง CarPlay รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ CarPlay AI นะครับ เพียงเราเสียบ USB นะครับ กับช่องเดิมของรถตรงนี้นะครับ ผลก็จะมาขึ้นที่จอนะครับ และสามารถเล่นได้ครับ ต่อ HDMI out ไปออกจอทีวีเพดานได้ แล้วก็ยังเพิ่ม Memory นะครับ ใส่ซิมการ์ดได้อีกด้วยนะครับ จอสามารถแบ่ง 2 จอได้ด้วยนะครับ เล่น 2 จอนะครับ ใครที่ต้องการดูแผนที่นะฮะก็ดูได้เลย 2 จอแบบนี้นะครับ รวมไปถึงครับคุณโหลดแอปนะครับ เพิ่มเติมได้ผ่านช่องทางนะครับ Google Play หรือ Play Store นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูทีวี แล้วก็ Spotify นะครับ หรือว่าจะเป็น Netflix นะฮะคุณดูได้แน่นอนนะครับ สนใจสอบถามนะครับ เพิ่มเติมนะครับ 0909755529 ครับ เรายินดีบริการนะครับ ให้คุณเนี่ยนอกสถานที่ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ เร็วและแรงมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ